สวัสดีค่ะ วันนี้กับการนำเสนอเคล็ดลับดีๆสำหรับคนที่มีกลิ่นปาก กลิ่นไม่พึงประสงค์คราบชากาแฟหินปูน และมีอาการปวดฟันเป็นประจำค่ะ เคล็ดลับง่ายๆที่มีอยู่คู่ครัวทำง่ายใช้ง่ายเห็นผลจริง เข้าสู่ขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบสำหรับสองสูตรที่ใช้ในการแก้กลิ่นปากแก้ปากเหม็นแก้ปวดฟันบรรเทาอาการปวดได้ในแบบที่หลายๆคนกำลังมองหาสูตรธรรมชาติค่ะ สิ่งแรกที่เราจะต้องมีเลยคือขิงแก่ มะนาว เกลือ และน้ำอุ่นค่ะ และต่อมาเราก็จะมาดูวิธีการทำกันเลยค่ะนำขิงที่ปอกเปลือกล้างสะอาด หั่นแว่น ใส่ครกโขลกให้ละเอียด และเมื่อขิงละเอียดแล้ว แนะนำให้เติมเกลือเม็ดเล็กน้อยค่ะ ปริมาณไม่ต้องมากไปนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ และโขลกให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียว ขั้นตอนต่อมาบีบมะนาวลงไปหนึ่งซี่ค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสำหรับสูตรแก้กลิ่นปาก และด้วยขั้นตอนง่ายๆเราก็จะได้สูตรสำหรับดับกลิ่นปากแก้ปากเหม็น แก้ปวดฟันช่วยลดอาการบวมได้เลยนะคะ สูตรแรกและวิธีการใช้อย่างแรกเลยก็คือใช้ร่วมในการแปรงฟันทุกเช้าเย็นค่ะ สูตรนี้ได้ผลดีจริงๆนะมนบอกเลยค่ะ ใช้ ใส่แปรงสีฟันปกติร่วมกับยาสีฟันที่เราใช้เป็นประจำได้เลยค่ะ บีบใส่ และเราก็จะใช้สูตรนี้ค่ะ แปรงฟันเป็นประจำเช้าเย็นแทนแค่ยาสีฟันปกติที่เราใช้คราบเหลืองคราบชากาแฟกลิ่นปากกลิ่นไม่พึงประสงค์ อาการปวดฟันที่เป็นบ่อยๆค่ะมนบอกเลยว่าดีขึ้นแค่เจ็ดวันเป็นสูตรง่ายจริงๆค่ะ แต่ถ้าใครไม่อยากที่จะใช้ร่วมแปรงฟันมนแนะนำอีกสูตรหนึ่งค่ะ และอีกสูตรดีๆสำหรับทางเลือกคนที่มีปัญหากลิ่นปากค่ะ ใช้น้ำอุ่นปริมาณครึ่งแก้ว กับน้ำนี่นะคะ น้ำขิง เกลือมะนาวที่เราโขลกเมื่อกี้นี้หนึ่งช้อนชาลงไปผสมเลยค่ะ และและเมื่อคนจนเข้ากันก็นำสูตรนี้ไปบ้วนปากเป็นประจำเช้าเย็นหลังแปรงฟันมันบอกเลยว่ากลิ่นปากที่มีอาการบวมอาการปวดหายเป็นปลิดทิ้ง ลองทำดูกับสูตรง่ายๆในครัวซึ่งทำไม่ยากทำง่ายเห็นผลจริงเห็นผลชัดเจนค่ะมนหวังว่าสูตรนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับหลายคน แต่ถ้านะถ้าจะให้ง่ายและอยากจะใช้เป็นยาบ้วนปากถ้าไม่มีขิงไม่มีมะนาว เรารีบแต่ต้องการจะใช้สูตรธรรมชาติจริงๆก็ใช้น้ำอุ่นกับเกลือก็ได้นะคะ มันเป็นสูตรทางเลือกที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามว่าสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวสามารถช่วยและเกิดประโยชน์สำหรับหลายๆคนที่กำลังประสบปัญหาค่ะ อยากจะบอกว่าถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มนนะคะสำหรับวันนี้ลาไปกับเคล็ดลับดีๆสวัสดีค่ะ